เต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วย
เต้นด้วยครับเต้นด้วย
เต้นด้วยเออ เฮ้ยรู้แล้วดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมียใครวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าวน้องน้องที่แพ้มาเอาของครับอ้าวลุกครับลุก เอาเก้าอี้กลับไปหนึ่งตัวเราจะดูว่าใครเป็นแชมป์ครับจนเหลือเก้าอี้ตัวสุดท้ายเอาพร้อมแล้วรอบนี้ไป เอ๊ะสีฟ้านี่ยังไงเนี่ยแชมป์ภาคเหนือเนี่ย เอ้ยอ่าครับตอนนี้สีชมพูออกไปอีกหนึ่งอ่าลุกขึ้นครับลุกขึ้นเอาเก้าอี้เข้ามาอีกหนึ่งตัว อ่าพร้อมแล้วรอบนี้ไป รอบนี้ไวนิดนึง ตึ๊ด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 กลัว อ้าวน้องน้องมารับขนมเลยลูกน้องมารับขนมเอาลุกขึ้นครับน้องที่แพ้ออกมารับขนมนะครับเอาลุกครับเอาเก้าอี้เข้ามาอีกหนึ่งตัวจัดเก้าอี้จัดเก้าอี้